วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยว เชิงธรรมชาติ เขตพื้นที่ป่าสงวน
แห่งความความรักเนี่ย มันมีได้ทุกวันเนาะ
ถึงแล้วเร็วมาก
ขึ้นมาแล้วด้วย
นะครับเร็วมากๆนะครับสุขภาพ
ใช่
โบกมือหน่อยครับโบกมือหน่อยครับ
ร่างกายแข็งแรงมากๆเลยนะฮะ วันนี้เรียกได้ว่ามีแขกจากทั่วประเทศจริงๆเดินทางมา
ทักทายกล้องหน่อยครับโบกมือหน่อยครับ mini heart ก็ได้ครับโบกมือก็ได้ครับ
ใช่มีนักท่องเที่ยวมาด้วยนะคะ
โบกมือหน่อยครับ
เมื่อกี้เห็นว่ามาจากพัทยาว่างั้น
โบกมือครับผมโบกมือครับ โบกมือให้กล้องหน่อยครับ
เขามาเห็นเขาก็รู้สึกบรรยากาศดีแล้วก็จอดถ่ายรูปกันตามต่างๆนะครับเมื่อสักครู่
โบกมือหน่อยครับ โบกมือหน่อยครับผมโบกมือหน่อยครับ
สื่อต่างๆก็เดินทางมานะครับจากทั่วทุกที่เลยนะครับทั้งในพื้นที่แล้วก็ในส่วนกลางด้วยนะครับ
ยังเย็นๆอยู่เลยนะคะ ตอนนี้ก็ยัง
ทักทายหน่อยครับโบกมือครับ
ยังหนาวหนาวนิดนึงเลยนะตอนนี้นะ
โบกมือให้หน่อยครับ
คือดีมากเลยค่ะ
ครับผม
บรรยากาศดีจริงๆ
ตอนนี้แขกก็เริ่มทยอยเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะฮะแขกผู้ใหญ่ของเรานะครับก็เดินทางมาเรื่อยๆนะครับเพื่อมาเป็นพยานรักให้กับคู่รักทั้ง
โบกมือเลยครับ
สิบสาม คู่ใน
แค่นะครับ เดินเลยครับ
ทีมงานประจำจังหวัดบึงกาฬนะครับ
โบกให้กล้องหน่อยครับโบกให้กล้องหน่อยโบกหน่อยโบกหน่อย โบกครับโบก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 มือครับโบก ให้สุดครับให้สุดไปโบกไปโบกไป โบกไปครับโบกไป โบกไปโบกไปโบกให้สุดครับโบกให้สุดโบกให้สุด
ขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าการจังหวัดบึงกาฬเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงนิเวศในพื้นที่ โดยกิจกรรมจดทะเบียนสมรสในวันแห่งความรัก วันวาเลนไทน์อำเภอเมืองบึงกาฬร่วมกับท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดบึงกาฬประชาสัมพันธ์จังหวัดบึงกาฬสวนป่านันทนาการหินสามวาฬและเทศบาลตำบลโคกก่อง ได้จัดทำโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงนิเวศในพื้นที่ โดยมีกิจกรรมจดทะเบียนสมรสในวันแห่งความรักวันวาเลนไทน์
ทุกท่านนะครับ ท่านนายก ตำบลท่านมนตรีตำบลโคกก่อง แขกผู้มีเกียรติและผู้สมรสทุกท่านนะครับ วันนี้ต้องบอกว่ารู้สึกยินดีอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงนิเวศในพื้นที่ กิจกรรมจดทะเบียนสมรสวันแห่งความรักวันวาเลนไทน์นะครับ แล้วก็ วันนี้เป็นวันดีๆนะครับ อากาศก็ดี คนก็ดี ทุกคนก็ผมว่าเรามีเจตนาดีที่จะมาหนึ่งก็คือเรื่องของโปรโมทการท่องเที่ยวของจังหวัดบึงกาฬส่วนหินสามวาฬส่วนที่สองคือ เห็นคู่สมรสนะ ทุกท่านนะครับที่มาวันนี้อยากให้ทุกๆคนพี่ๆน้องๆที่มาในวันนี้นะครับ หลังจากที่วันนี้ผ่านไปแล้วเนี่ย มันไม่เป็นแค่วันความรักแค่วันนี้นะ อยากให้ท่านรักกันทุกๆวันนะครับและหินสามวาฬนี่มันเป็นผู้แทนของอะไรครับ มีหินสามก้อนใช่ไหมพ่อแม่แล้วก็ลูก อยากให้วันนี้ท่านมาเริ่มต้นสตาร์ทนะครับว่าท่านมีสองคนแล้วท่านจะมีคนที่สามคือลูกของท่านที่จะตามมา เป็นครอบครัวที่เหมือนกับหินสามวาฬครับเราอยู่ด้วยกันไปตลอดเหมือนกับหินสามวาฬที่ตั้งอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬ
ถือว่าไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับที่คนสองคนนะครับจะจูงมือกันนะครับมาจดทะเบียนสมรสใน